สวัสดีครับคุณลูกค้าอ่าวันนี้ผมเซลล์แจ็คครับผมยินดีให้ข้อมูลนะครับผมสนใจรถรุ่นไหนครับ
อ๋อสวัสดีครับ ครับผม ครับ
คันนี้นะครับอันนี้เป็น MG วี เอส เอช อี วี ครับผมเป็นรถไฮบริดรุ่นเดียวของ MG เลยครับผม
โอ
อันนี้กระจังหน้าลายใหม่ครับ
้
Electrify Magic Grille ครับผมรูปร่างทันสมัยโลโก้ขึ้นมาอยู่บนฝากระโปรงเลยครับแน
อ่า
่
โลโก้อยู่กระโปรงด้วย
ใช่ครับผม อันนี้ไฟ แอล อี ดี ครับผมพร้อม Daytime Running Light ครับผม
ล่ะ
สว่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
สว่างไกลไหมเตียงตายไหม
ครับผม ยังตาสุดๆ
อ้าว เฮ้ย
อันนี้ล้อแม็กสิบเจ็ดครับผมเป็นยางโยโกฮาม่าพร้อมฝาครอบลาย two-tone ครับผมแน่ดิสเบรกสี่ล้อเลย
อ๋อ ครับ
อันนี้กระจกพับไฟฟ้าครับผมเวลาพี่ปลดล็อกรถหรือล็อกรถกระจกก็จะพับให้อัตโนมัติครับผมอ่าพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างครับผม
อ่า ดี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 
ครับอันนี้ด้านต่ำครับมี keyless ในตัวนะครับระยะกุญแจนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตร ถ้าพี่อยู่ใกล้ๆกดปลดล็อกและล็อกรถได้เลยครับ
อ่า
อ่า
นี่อ่ะ
อันนี้สีเขียวครับเป็นสี original เลยครับจาก MG วี เอส เอช อี วี เท่านั้นครับผมสีเขียว
อ๋อดีนะนี่นะ
ครับผม อันนี้เป็นที่ปรึกษาการขาย MG ครับผมแต่งงานแล้วครับมีสามีลูกสองคนครับคนโตชื่อน้องอันดาคนเล็กชื่อน้องดาดาครับผม
ไม่ต้องพูด
อ๋อขอโทษครับ อันนี้เก้าอี้สำนักงานจากอินเด็กครับผม อ่ามีล้อเลื่อนนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาครับผมอันนี้โต๊ะสำนักงานจากอินเด็กเหมือนกันครับวัสดุเป็นลามิเนตครับผม
อ่า
เยี่ยมนะครับ อันนี้ เอ็ม จี ห้า ครับผมตัวท็อปนะครับ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับมีระบบ iSmart sunroof และเบาะ two-tone แบบสิบเจ็ดครับผม
สิบเจ็ดด้วย
ครับผม
โอ้ดีนะ
อ่าดิเบตสี่ล้ออันนี้ฝากระโปรงหน้าของ เอ็ม จี ห้าครับผมสามารถเปิดได้ครับเปิดตรงนี้ครับผม
เปิดเลยไหมเปิดเลยไหม
นี่ครับอ่านี่ครับ
อ่า
อ่า เครื่องยนต์พันห้าครับร้อยสิบสี่แรงม้าอันนี้ แอล อี ดี ครับมี Daytime Running Light เหมือนกันครับออโต้ครับไฟหน้าอ่าเปิดปิดอัตโนมัติครับ
อืม เนี่ย
อันนี้ต้นจังครับผมเป็นไม้ฟอกอากาศเหมาะสำหรับการตั้งในสำนักงานครับผม
จริงเหรอ
จริงครับผม
โอ้ดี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 
อ่าเห็นแล้วข้อมูลครบถ้วนอันนี้เป็นเอ่อด้านจับกระจกนะครับเป็นอลูมิเนียมครับ
อ๋อ
ทนนะครับอันนี้กระจกหนาสามมิลเลยครับ
ครับ
อ่าอันนี้ครับ อันนี้เป็นบานพับนะครับอันนี้มาไหนครับพี่เอ่อผมให้ข้อมูลได้ครับพี่
ฮะ
พี่ผมผมให้ข้อมูลได้ครับพี่พี่ซื้อรถกับพี่ พี่